กันเกี่ยวเรื่องของพุทธศาสนสุภาษิตทำอย่างไรล่ะคะที่เราจะ สามารถที่จะอ่านพุทธศาสนสุภาษิตได้เราก็ต้องรู้นะคะเราก็ต้องรู้เกี่ยวกับหลักเกณฑ์การอ่านภาษาบาลีนะคะก็เข้ามาเรียนรู้นะในห้องเรียนของครูธนีรัตน์สุภบูรณ์นะคะในเรื่องของหลักเกณฑ์การอ่านภาษาบาลีนะคะจำไว้เลยว่าจะมีอยู่3หลักการนะหลักการที่1เขาบอกว่าพยัญชนะตัวใดที่เขียนโดดโดดโดยไม่มีสระจะอ่านออกเสียงอะนะจะอ่านออกเสียงอะนะ เมธีค่ะลูก เมธีค่ะลูก เมธีค่ะลูก
ครับ
เมธีลูกรู้จักพยัญชนะไทยไหมคะ
ครับ
รู้จักมีกี่ตัวลูก
44ใช่ไหมครับ
มี44ตัวนะคะก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะถ้าไก่เขียนไม่ได้ก็ลองไปฝึกนะอยู่ว่างๆก็ลองไปฝึกนะ ตรงนี้นะมันก็คือกอไก่ถึงตัวฮอนกฮูกนะถ้าเขียนออกมานะอย่างเช่นครูยกตัวอย่างให้อย่างเช่นคำว่าปอปา สระอาปอปาเห็นไหมคะปอปาตัวแรกมีสระไหมลูกมีสระไหมคะ พี่สุภเสกค่ะลูกมายังคะลูกสมพิษมายังลูกยังไม่มาเนาะน้ำเพชรค่ะลูก ปอปาสระอานะ ปอปาสระอา มันอยู่ในหลักเกณฑ์ข้อที่1ไหมคะลูก อยู่ไหมคะ น้ำเพชร
คะ
ปอปาสระอาเราต้องใส่สระอาเข้าไปอีกไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ต้องแล้วเพราะว่าปอปามีสระอยู่แล้วแต่ถ้าปอปาตัวข้างหลังนะตัวที่สองมันมีสระไหมคะคุณพีรดา คุณพีรดา
ไม่มีค่ะ แต่ว่ามันอ่านออกเสียง
ไม่มีสระเราก็ต้องใช้อะไรเข้าไปช่วยเลยก็คือสระอะนะเก่งมากค่ะลูกนะคะ เอาดูต่อ ในเรื่องของพินทุนะหลักเกณฑ์การใช้พินทุพินทุก็คือจุดทึบที่อยู่ใต้พยัญชนะนะพยัญชนะถ้าจุดใต้พยัญชนะตัวใดพยัญชนะตัวนั้นจะกลายเป็นตัวสะกดตัวสะกดนะไม่อ่านออกเสียงก็อย่างเช่นนะออ่างตอเต่าพินทุตอเต่าสระอาหอหีบสระอินะมันจะไม่อ่านอะตะนะแต่มันอ่านว่า อัดนะอัดก็ใช้ไม้หันอากาศเข้าไปช่วยเลยนะคะตรงนี้คุณหา ศึกษาได้ในคลาสรูมนะคะคุณครูส่งไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูตัวที่2บ้างการใช้พินทุตัวที่ 2.2 บ้างนะตรงนี้ไม่ได้เขียนให้นะแต่ว่าในคลาสรูมเขียนให้แล้วว่า เราจะอ่านออกเสียงกึ่งมาตราได้พยัญชนะตัวนั้น ต้องเป็นเศษวรรคนะถ้าจุดใต้พยัญชนะที่ตามด้วยเศษวรรคเมื่อไหร่นะมันจะอ่านเป็นตัวควบกล้ำ อ่านออกเสียงกึ่งมาตราเศษวรรคก็มีทั้งหมด8ตัวนะถ้าตามด้วย8ตัวนี้เมื่อไหร่ก็คือยอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวนสอเสือหอหีบรอจุฬาแล้วก็ตัวอังซึ่งเหมือนกับตัวนิคหิตนะคะเป็นกลมๆนะจุดโปร่งนะอยู่บนพยัญชนะ ครูยกตัวอย่างเช่นกอไก่ ตอเต่าแล้วก็ มี พินทุ วอแหวนเป็นเศษวรรคไหมคะคุณ พีรดาลูก พีรดาลูก
หืม
วอแหวนเป็นเศษวรรคไหมคะอยู่ ในหลักเกณฑ์ของการอ่านออกเสียงกึ่งมาตราไหมคะในการใช้พินทุ
เป็นหรือเปล่าคะ
เป็นหรือเปล่าลูก ก็จำไว้เลยลูกยะละละวะสหละอังก็คือเศษวรรคนะคะถ้าตามด้วยเศษวรรควอแหวนเป็นเศษวรรคมันก็จะอ่านออกเสียงกึ่งมาตราก็คือกัตตวานะคะ นี่สุดท้ายนะเป็นการใช้นิคหิตนะเป็นการใช้นิคหิตนะคะ นิคหิตก็คือจุดโปร่ง ซึ่งอยู่บนพยัญชนะนะตรงนี้ถ้านิคหิตนะอยู่บนพยัญชนะเมื่อไหร่นะจะอ่านออกเสียงแม่กงนะอ่านออกเสียงแม่มาตราแม่กงโดยใช้งองูเป็นตัวสะกด ถ้าไม่มีสระก็ให้ใช้ ไม้หันกาศเข้าไปช่วยเลยครูยกตัวอย่างเช่นคำว่ามอม้า ยอยักษ์แล้วก็นิคหิตนะมันก็จะอ่านว่ามะยังนะตรงนี้ นะ เราก็ ลองฝึกอ่านกันเลยนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ นะคะลองนะลองอ่านดูนะคะตอนนี้เราจะฝึกกันอ่านละเรารู้หลักเกณฑ์การอ่านภาษาบาลีไปแล้วนะคะ คุณปาวาลิสาค่ะคุณปาวาลิสาลองคำศูนย์นี้นะคะ คำแรก
ค่ะ
ปอปา แล้วก็ตอปะตัก รอเรือสระอูนะตรงนี้อ่านว่าอะไรคะลูก
ปฏิรูปค่ะ
อ่านให้จบลูก
ปฏิรูปกาลี
อ่านให้จบประโยคค่ะลูก
ถึงมันถึงตรงไหนเหรอคะ
ฮะ
มันถึงตรงไหนเหรอคะ
นี่ไงเหรอ
อ๋ออ๋อ ปฏิรูปเอ้ยปฏิรูปการีทุละวะอุฏฐาตาวินทเตทะนัง
นะคะ ปอปาเป็นหลักเกณฑ์การอ่านภาษาบาลีข้อที่หนึ่ง ตอปะตักก็เป็นตอปะตักมีสระอีก็เป็น หลักเกณฑ์ข้อที่หนึ่งรอเรือสระอูก็ยังอยู่ในหลักเกณฑ์ข้อที่หนึ่งมันก็เลยอ่านว่าปฏิรูปการีทุละวาอุฏฐาตาวินทะ เตทะนังนะตรงนี้นะ คนขยันเอาการเอางานนะคนขยันเอาการเอางานกระทำการเหมาะสมย่อมหาทรัพย์ได้นะเก่งมากเลยนะคะ คำแปลนะ ตอนนี้เรามาฝึกอ่านก่อนนะคะ คนที่สองค่ะลูกคนที่สองก็คือจีระประภาค่ะจีระประภาค่ะลูกอ่านคำที่หนึ่งเลยลูก จีระประภาค่ะลูก
ค่ะ วายะเมเถวะปุริโสยะ
จีระประภาค่ะลูก
ค่ะ
ว่าไปลูก
อ่านเลยใช่ไหมคะ วายะเมเถวะปุริโสยาวะอัฏฐสนิปปทาค่ะ
เก่งมากเลยค่ะนะรู้หลักเกณฑ์การอ่านภาษาบาลีไปแล้วใช่ไหมคะก็จะอ่านว่าวายะเมเทวะปุริโสยาวะอัฏฐสนิปปทาตนะตรงนี้เขาบอกว่าเกิดเป็นคนควรพยายามจนกว่าจะประสบความสำเร็จนะนักเรียนก็เหมือนกันนะนักเรียนก็ต้องมีมานะพยายามขยันนะภาคเพียรจนให้จบนะให้จบ เรียนอะไรก็แล้วแต่นะ สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตนะสามารถที่จะออกไปใช้ชีวิต แล้วก็ประสบความสำเร็จใน ชีวิตของตัวเองในเรื่องของการงานนะไม่ว่าในเรื่องของการเรียนหรือการงานในอนาคตข้างหน้านะคะ คุณยศวดีค่ะคำที่สองค่ะลูกคุณยศวดีค่ะ
ค่ะ สันตะ
นะคะ
สันตัตถึปะระมะทะยัง
ค่ะ ตรงนี้นะคะเก่งมากค่ะ อ่านว่าสันตัตถิปละมังทะยังนะความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่งนะสันโดษในที่นี้ก็คือความพอใจค่ะความพอใจในสิ่งที่เรา มีแค่ไหนเราก็ใช้แค่นั้นนะในเรื่องของความพอเพียงไม่คิดโลภไม่โลภนะ อยากได้นั่นได้นี่นะลูกดูหนังไหมคะลูกดูหนังเรื่องหลงไฟไหมนะ เขาเอามาฉายเป็นรอบที่2ที่3แล้วนะคะไม่รู้ว่าเป็นช่องวันหรือช่อง3ก็ลองเปิดเข้าไปดูนะคะรู้สึกว่าประมาณวันที่20นะ20นะอันนี้นะเขาไม่มีความสันโดษนะก็คือไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ จนสุดท้ายในเรื่องของละครนะคะลูกนะก็โดนขายนะโดนขาย ไปเป็นโสเภณีอยู่ต่างประเทศสุดท้ายก็โดนฆ่าตายนะแล้วก็ติดยาด้วยนะฝากนะคะเพราะว่าพุทธศาสนสุภาษิตอะนะคะ มันก็คือข้อคิดนะ เป็นสติ เป็นข้อเตือนใจของเรานะ ในเรื่องของพุทธศาสนสุภาษิตก็เหมือนกับวิชาภาษาไทยเรานักเรียนนะ ก็จะมีเรื่องของสุภาษิตนะเรื่องสุภาษิตเยอะแยะมากมายนะคะ ต่อนะคะ คุณพิมพ์ชนกค่ะลูกคำที่3ค่ะลูก
ค่ะ
อ้าวอ่านว่าอะไรคะลูก
อินาทานัง ทุกขังโลเกค่ะ
นะคะเก่งมากเลยค่ะ ครูให้คะแนนด้วยนะคะ คุณพิมพ์ชนกอ่านคล่องมากเลย อินาทานังทุกขังโลเกนะการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกนะ ถ้าเราใช้จ่ายเกินตัวแล้วก็ไปอย่างเช่นเล่นการพนันบอลอะไรอย่างนี้นักเรียนนะคะเล่นการพนันเขาก็ทำไมมาทวงใช่ไหมนะคะมาทวงเรา ก็โดนทุบโดนตีอะไรกันนะตามข่าวนะคะก็ฝากนะคะ คุณวิมลรัตน์ค่ะคำนี้มันง่าย นะครูก็เลยไม่เขียนนะคะว่าคำอ่านนะอ่านว่าอะไรครูละไว้นะคะคุณครูละไว้ <laughs> ลองอ่านสิคะ คุณวิมลรัตน์
ราชามุ ราชามุขะ มนุสสา ใช่ไหมคะครู มนุสสาร
ค่ะ เกือบถูกละ มนุษย์อะไรลูกสอเสือสระอาหลักเกณฑ์ข้อที่หนึ่ง
มนุสสา มนุสสานะ
สาอะไรลูกนิคหิตการใช้นิคหิต สานังใช่ไหม เอาเดี๋ยวอ่านอีกรอบหนึ่งราชามุขังมนุสสานังเอาอ่านอีกรอบค่ะลูก
ใช่ค่ะ ราชามุขังมนุสสานังค่ะ
โอเค นะคะ เก่งมาก คำต่อไปนะคะคำนี้ก็แปลว่าพระราชาเป็นประมุขของประชาชนนะคะ ครูก็เขียนความหมายเขียนอะไรไปแล้วลูกก็ไปศึกษานะไปศึกษาทบทวนนะไปศึกษาทบทวนในคลาสรูมอีกทีหนึ่งนะคะ คุณ จิดาภาค่ะคุณจิดาภาค่ะ
ค่ะ สติโลกัสสะ
คำที่ห้าค่ะลูก
สติโลกัสสะมาชาคะโต
นะคะ เก่งมากเลยค่ะนะคะ สติโลกัสสะมะชาคะโลสติเป็นเครื่องเตือนอยู่ใน โลกนะมันก็บอกแล้วว่าพุทธศาสนสุภาษิตหรือว่า สุภาษิตอะไรก็แล้วแต่เป็นเครื่องเป็นสตินะเป็นสติก็คือเครื่องเตือนใจนะเป็นเครื่องเตือนใจเป็นสิ่งที่เราทำไม ยึดเหนี่ยวนะสติก็คือ การมีจิตใจที่เข้มแข็งนะ ที่จะทำไมนักเรียน ที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ให้เกิดความประมาทเช่นการขับรถนะ เวลา ขี่มอเตอร์ไซค์อะไรก็แล้วแต่ก็ควรที่จะทำไมลูกสวมหมวก กันน็อกนะสวมหมวกกันน็อก นะ ถึงตรงนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักนะเราจะพักนะเราจะพัก เพื่อที่จะฟังนะ เพื่อที่จะฟัง แล้วก็ลองคิดนะลองคิดตามไปด้วยนะลองคิดตามไปด้วยนะคะ
อันพระคุณนับคณา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้ มากเสี ยยิ่งกว่า ยามแม่ อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี พระคุณแม่ นั้น อนันต์เหลือที่ ผู้ใด จะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมาจนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน ก่อนบั้น ปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส ใบแก่ แผ่เนื้อเสียน ไว้ผ่านพ้นสักวัน คงเปลี่ยน คอยมันเพียรเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชรา แม่คง ชะแง อยากแล เห็นหน้า แม่ลูกไม่มา แม่คงเจ็บช้ำหรือดี อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่ง้อยเหงา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวี เลือดในอกนั้น กลั่นจน ล้นปรี น้ำนมแม่นี้ มีค่านับอนันต์ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดน นับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียวผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดน นับล้าน แต่ว่าแม่ นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว